อันนี้เราก็กำลังไปร้าน ยายจวบอยู่เนาะ แล้วก็มาทางนี้ นะ ในช่องจริงๆแล้วเคยทำ ไปแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้รีวิวอะไรจริงจัง
ปากกินน้ำ
วันนี้ก็มารีวิวจริงจังก็มีบวกถ่ายรถไฟไปด้วย นิดนึงเนาะก็มาช่วงเวลา กินข้าวพอดีเนาะแต่ก็เลยไปว่าเวลาไปนิดนึง
เป็นนิดมั้ง ยิงสองมือได้
อันนี้เราก็นั่งอยู่ตรง รถนะ แล้วก็ อยู่ ถนนเลียบทางรถไฟ นะครับ ข้ามคลองมหาสวัสดิ์ไปเนาะ
นี่ว่ายน้ำมากันได้แล้วผม
<laughs>
ไม่ต้องขายอะไร20 บาทมะม่วงเหรอ
เข้าทางเข้าแล้วเนาะ
โอ้โห
โอเคเดี๋ยว สคิปไป ที่ร้านกันเลยก็แล้วกันครับ
เสียหัวไหม
ถึงแล้วเนาะ
เฮ้ยทำไมคนมากินเยอะ
โอเค ถึงแล้วนะ
ยังไม่เลื่อนเอ้า
ถึงแล้วนะครับ ก็เป็นร้านอาหารเนาะ คนเต็มร้านเลยวันนี้มา ครั้งแรกก็เคยถ่ายไปแล้ว ครับ
จริงๆอ่ะเนี่ยจุดนั่งไทย มีโต๊ะให้นั่งมีเก้าอี้
จริงๆอันนี้คล้ายๆเป็นจุดนั่งถ่ายเนาะ
เนี่ยมันรวมกัน น่าจะหมุนได้นะ มีเก้าอี้ให้นั่ง
นี่ก็อันนี้คือเก้าอี้ เดี๋ยว
ดูเวลาแล้วก็ออกมา จะเห็นกว่าเพราะตรงนั้นบัง
โอเคเดี๋ยว เดินเข้าไปในร้านกัน
นี่ไงตรงนี้เขามี
ผัดไทยหมดปลาหมึกหมดแหนมหมด
ตัวที่หนึ่ง
เอาราดหน้าได้ไหม
ใช่
มีอะไรขึ้นชื่อ
เส้นใหญ่ เส้นใหญ่นะ
เอาแต่กูเป็นซื้อเนี่ยคือ ไม่เห็นร้อนเนี่ยน้องเนี่ย
อันนี้
ดูที่ร้อน
เมนู มีหลายอย่างเลย
เดี๋ยวหมด
เนี่ย
ไม่ร้อนเหรอ แต่ไม่มีพัดลมนะไม่มีพัดลมพัดลมมันเขาเบี่ยงมาในนี้หมด
ได้ เมนูนี่
อ๋อพัดลมนี่เขาให้พี่ได้
ไม่ร้อน ตัวอะไรตรงนี้จะล่มก่อน
สีไม่ค่อยขุ่น นะน้ำน่ะ
กะเพราแหยงอยู่เลยกะเพราเมื่อเช้ามันเผ็ดเผ็ด มีไอ้นั่นไหมผัดซีอิ๊วไหม อ๋อผัดซีอิ๊ว
ก็ถ้ารถไฟมาก็น่าจะเป็นขบวน
แต่พ่อนั่งไม่ไหวแล้ว
1116
สองประเด็นของพ่อคือหนึ่งตูด มันเป็นทั้งคืนเลย หนึ่งตูดสองตอนนี้แสบตามาก
คล้ายๆเหมือนเสียงแว่วๆ
ดูตารางรถไฟอย่าง
ตอนนี้นะครับ116ใช้เวลาแล้วมันไม่ทันมานานแล้ว
อยู่ไหน
ก็ตอนนี้251ก็อยู่เหมือนจะ เข้าคลองมหาสวัสดิ์หรือเปล่าแป๊บนึงนะ อันนี้กี่โมงแล้ว 13:51 ก็เหมือนจะออกมาแล้วนะถ้าตามเวลาจริงๆ
นิ่งๆนิ่งๆ
ไม่ป่วยเป็นไร
ตรงนี้หน่อยเอียงหน่อยตรงนี้หน่อย
ไม่เป็นไร
เพราะว่าตรงนี้บัง ตรงนี้ถึงจะเห็นต้องบัง เอออย่างนี้จะชัด ใช่ เอออย่างนี้ชัดกว่าตรงนั้นจะบัง บังยาก
แดดออกแล้วอ่ะ
เออแดดออกพอดีเลย
แสงเยอะใช่ไหม
แสงได้พอดี ขอให้มีแสงอยู่ก่อนนะเพราะว่ามันมืดเกิน
ก็ค้าขายขนมปังตกในน้ำโอ้โห
มีเรือผ่านมา
ก็เดี๋ยวผมขอ ตอนนี้ยังไม่มีเสียงออกมาแต่ว่า ไม่ขบวน 251เราไปเรื่อยๆนะ
โอ้แม่ไปยืนขนาดนั้นเลย ไม่ทัน มันจะเสียงมาก่อนไหม มาฝั่งไหนอะภู
ฝั่งนู้น
ไม่ใช่มาฝั่งนู้น <laughs> หันกล้องไม่ทัน กรุงเทพเหรอ
รถมาจากกรุงธนบุรี ชมเรือคนมาตกปลาก่อนเนาะ
ไหน
เนี่ย <laughs> ชมเรือคนมาตกปลาก่อน
ไปดูที่กระตกไงภู
ระหว่างรอรถไฟ
ก็ติดอยู่แล้วล่ะ โอ้นี่เรือไฟฟ้านั่นภู เนี่ย แต่เงียบมากเลยนะ
ตอนนี้เหมือนรถยังไม่มานะ
ไม่เห็นติดเลย เฮ้ยพ่อได้ยินเสียงนะ ได้เสียงเหมือนเปิด บูดมา
เสียงเครื่องปั่น
บอกแล้วเสียบไปหูฟังนี่นะ ไม่รู้เรื่องเลย
เสียงเครื่องปั่น <laughs> เสียงเครื่องปั่น ตอนนี้
ไม่เห็นติดสักตัวเลย ใช่ไหม
ถ้าเสียงคล้ายๆนะจะเป็นอัลสตอมนะ
มาแล้ว
มาแล้วเนาะ
นี่เสียงหวูด
อัลสตอม หน้าเหลืองมาเลย4201ผ่านไปแล้วครับหนึ่งขบวน
มันใช่แหละเสียงที่
เฮ้ยเอ้ยเหมือนจะมาอีก นะ986มาเช้านี้ GA ไม่รู้หมายเลขอะไรดูไม่ทัน ตอนนี้ก็จะมาอีกขบวนหนึ่งแล้วเนาะ เป็น ธนบุรี 259 นะครับ ธนบุรีน้ำตก เนาะ
จะให้ดักจะถ่ายรูป
น่าจะเป็น GK นะ ดูจากเสียงแล้ว คุณปู่ GK จริงด้วย หรือเปล่าอ๋อ ไม่ใช่ วันนี้เป็นอันสตอม อ๋อ GK ถูกแล้ว 4048